เดิมพัน
จะเป็น
2 ล้าน tag 5ครับ
โอเคครับ
2 ล้าน tag 5ร่อนทันปะ
ห้าเออ
ทันครับ
ห้าเอ๋อ
20 11ใบชื่อ
ใครถึงห้าก่อนชนะหรือ
ถูกต้องครับ
ใช่
พอดีว่าทางผมกับเคสมีปัญหาครับก็คือจะมามี story กัน มีเรื่องมีราวกัน
ปัญหาเรื่องอะไรครับเหตุผลเรา
คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พูดไงดี
งัดร้าน
ผลประโยชน์ผลประโยชน์
งานร้านครับงานร้านงานร้านครับ
ทางเทคนิค
งัดร้าน
นิดหน่อยฮะ
มีปัญหากันนิดหน่อย
โฉบเฉี่ยวนิดหน่อยครับโฉบเฉี่ยวกระทบไหล่กันครับแล้วก็ต่างคนต่างไม่พอใจกัน
ใช่ใช่
ปัญหางัดร้านนะครับ
ใช่ครับ
เมืองแตก
เดิมพันละครับ
เดิมพัน
จะเป็น
2 ล้าน tag 5ครับ
โอเคครับ
2 ล้าน tag 5ร่อนทันปะ
ห้าเออ
ทันครับ
ห้าเอ๋อ
20 11ใบชื่อ
ใครถึงห้าก่อนชนะหรือ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่
โอเคไม่นับไฟนะครับ
ครับ
ครับผม แล้วก็เล่นถึง คือถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงอาเอ๋อครับก็ถึงหนึ่งรีเลย
เที่ยงคืน ใช่ครับ
เล่นเล่นไปได้จนกว่าจะเที่ยงคืนครับ จนกว่าจะเที่ยงคืน5 นาทีครับ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาที่งดทำงานดำเราสามารถ ปล้นหรือทำอะไรกันได้อยู่ไหมครับคุณกลับ
มันถ้ามันต่อเนื่องก็ได้ครับถ้ามันต่อเนื่องอะ
อัน นั้น
ได้ไหมครับพี่สมร
อันนั้นเป็นกฎประเทศอ่ะ
เอ้าคุณกฎประเทศเหรอแต่ก่อนทำไม
แต่ถ้าใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นต่อเนื่องจริงๆก็อาจจะได้ครับถ้าเป็นต่อเนื่องจริงๆได้
อืม งั้นถ้าต่อเนื่องผมว่าก็ปล่อยเล่นได้ดีกว่าครับ แต่คุยกันเองได้ใช่ไหมครับพี่สมรเจ๊สมร
ได้ได้ได้
ดีไหมครับคุณกระหล่ำถ้าแบบมันต่อเนื่องก็เราปล่อย
ได้พี่ได้
ไม่
ก็ต่อเนื่องไปเลย
โฟไปเลยดีกว่า
ไม่ผมขอถามสภานิดนึงตอนนี้คือประเทศมันห้ามปล้นอ่ะมัน
มันจะ
ยังไงครับตกลงกันได้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ถ้าเขาห้ามปล้นก็ต้องห้ามปล้นครับตอนนี้ระบบปล้นยังไม่ได้ครับ
ตอนนี้ก็ต้อง อ๋ออย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ก็เล่นแบบ อันนี้ไปก่อนก็ได้พี่เล่นแบบไม่มี
ใช่
ได้ครับ
ปล้นก็ได้ครับ
เล่นแบบไม่ปล้นไปก่อน
อุ้มทิ้งอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเล่นวันนี้วันเดียวหนึ่งรีถูกไหมครับ
ได้ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่
โอเคร่อนทันปะ
อะไรนะครับ
ทันครับ
ทิ้งงาน
โอเค
อ๋อ
เพื่อมาโดนตีน
สักสี่ห้าไหมครับคุณกระหล่ำหรือว่า นานไป
เดี๋ยวมันจะมี cooldown แยกกันจากสภา10
ครับ
นาทีอยู่แล้วครับขั้นต่ำ
อ่า
อ๋อโอเค
ตามสภาก็ได้พี่
ได้ครับได้
ตามสภาก็ได้จะได้เตรียมตัวกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยนัดไฟท์กันก็ได้ครับ
พี่ดีเซล
อืมอืมอืม
เตรียมให้หน่อยประกาศ cooldown แยกคู่นี้ มีอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหมครับเอา cooldown คุกเอาไหม
ไม่กัก อ๋อครูดาวคุกไม่เอาไหมพี่ไม่เอาไหม เล่นแบบว่า
เออ
วันนี้หน่อยมันจำกัดเวลา
กระหล่ำว่ายังไงครับ
มันจำกัดเวลาอยากเล่นแบบว่าออกคุกมาก็เล่นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือในคุกเราไม่ตีกันเนาะแล้วก็ในระหว่างที่เราเบิก หมายถึงว่าเบิกรถหน้าคุกอะไรอย่างนี้เราจะตีกันได้เลยไหมครับหรือว่าไง
ตีกันได้เลยไหมเพราะว่ามันจำกัดเวลาต้องมา
ได้ครับได้ผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็นการที่
อะไรเงี้ย
เรียนรู้ด้วยครับ
ได้ครับพี่ได้
ถูก
cooldown คุก
ได้ครับได้ไหมครับ
ไหมพี่แฮงค์
15 นาทีไม่เอา
ก็ใช่ถ้าตามที่
เราได้เรียนรู้ด้วย
หลามพูดก็คือแบบถึงว่าออกคุกมาแบบสมมุติว่าเราโดนเขาดักอุ้มต่ออุ้มต่อหรือว่าเราจะดักอุ้มสวนก็ได้เลยไม่ต้องมี cooldown คุกถูก
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคครับอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับคือสีฟ้าเราสีฟ้าตีได้แต่ถ้าสีเหลืองก็เหมือนตามกฎประเทศว่าไม่ซ้ำเออ
ครูดาวออกครูดาวออกตู้ก็ปกติตามเมืองประเทศไอ้ตามประเทศ
โอเค ได้ครับมันจะได้ฝึกอุ้มสวนกันด้วย
แต่ถ้าหัวสีฟ้าอยู่ตีได้ใช่ไหม
ผม
ตีได้ครับตีได้ตีได้แต่ก็บอกคนในแก๊งว่าพยายามกดออกให้หน่อย
คุกหัวคุกอ่ะโอเค โอเค
อ่าทำมือเป็นรูปตัว M ใช่
แต่ถ้าไม่เป็นไรถ้าไม่กดออก
ได้ครับได้
ได้ครับ
แล้วก็ไม่กักศพครับเจ๊
อ่าฮะ
ไม่กักศพไม่กักศพแบบว่าแบบที่เขาตีตำรวจกันครับไม่กักแต่ตีตำรวจนอก
ไม่กักศพ
แต่แบบลากอยู่แล้วช่วยเพื่อนบัมรถตีตำรวจตรงนั้นไม่น่ามีปัญหานะครับคุณกระหล่ำ
พื้นที่เลเวลได้ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ใช่
โอเค ประมาณนี้ครับเจ๊
โอเคเดี๋ยวประกาศ cooldown แยกจากกัน10 นาทีให้ครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมาก
แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่าเราหากันไม่เจอก็ให้สลิปก็ได้นะครับติดต่อทางตุ้ยก็ได้ครับคุณกระหล่ำ
ได้พี่ได้ครับได้เดี๋ยวนัดไฟเลย
จะได้รีบเล่นกันโอเคครับ
ใช่ ได้พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
สภา
สภา
ผมครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยครับขอบคุณสภาด้วย
ผมครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ
ครับ
ครับไป
เดี๋ยวเล่นกันครับไป
cooldown ให้ครับ
เอาเลย